สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ในเกม Tom and Jerry ตอนนี้เราได้ตัวใหม่ ได้ตัวใหม่ นี่ ปีศาจทัฟฟี่กำลังทดลอง มั้ง อืม ไป ชึบ
ไม่มีใครเชิญ
ยัง เดี๋ยวเชิญแม่เชิญพ่อเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยว ยัง อันนั้นยัง เออ ยืนยัน นี่พ่ออย่าเพิ่งล็อก
อ๋อ กดไปแล้ว
ว่าจะเปลี่ยนตัวให้ บวกเสร็จแล้วก็กด หน้าดำปิดปีเลย เอ้ยเอ้ย จุดจุดจุด หนูเรียนสุดคนเดียวใช่ไหมเอาไหม เอ้ยแม่
อ่ะ
ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงอะแม่ ไม่ ไม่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 ยังไงหนูก็เด่นสุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ล็อกแล้วก็เปลี่ยนได้
แม่เลือกสกินอะ หนูเด่นสุดอยู่แล้ว
อ่ะ จ้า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 
เพราะหนูใช้ตัวนี้เก่งแม่สีอะไรให้หนูส้มพ่อฟ้า แม่สีอะไรสีม่วง หนูส้มพ่อฟ้าอุ้ยแม่ได้ด่านปราสาท ปีนซะ
โอ้แค่คิดก็เศร้าละ
เฮ้ยอีพี่อยู่บนหัว เอออีพี่บนหัว โอเค อีพีชิ้นต่อไปอยู่ข้างล่าง ต้องลงไปเอาใช่ไหม
โอ้ยขึ้นไม่ถึงแมวมา
อย่าบอกนะแม่สีม่วง
แมว แมวมาแมวมา ไปไหนได้ โอ้ยใคร
เดี๋ยวรอให้ นี่กินอีก
ได้ อีเอ็กซ์ พี
เดี๋ยวได้สองชิ้นละ
มันมีกี่อัน
ไม่รู้ แม่ฝั่งนั้นแมว
เอาผิดผิดฉัน
นี่เนี่ย แมวจริงๆ
โอ้ยตกไปหาแมวไหมเนี่ย ตกไปหาแมวจริงๆด้วยโอ
อ้าวหมดเวลา
้
ชีสอยู่ห้องไหน
หาชีสเจอที่ไหนคะ
อืม
ชีสอยู่ข้างนอกอยู่โอ้ยแค่คิด
ข้างนอก เอ้ยอยากไปห้องห้องอาวุธห้องอาวุธไปห้องอาวุธ เอ้ยมีใครเจอกุญแจบ้างอยากได้กุญแจ
เอ้าเจอหมา ทางนี้ไปไหน ชีสอยู่ไหน ชีสอยู่ข้างบน
หนูอยากได้กุญแจ ไม่เคยมีกุญแจ
โอ้ยเจอแมว เจอแมว
หนูให้ฟรี
เจอแมว
เจอกุญแจแล้ว
เจอแมวเจอแมว
หนูเจอกุญแจแล้วหนูเจอกุญแจแล้ว
เจอแมว เจอแมว โอ้ยลน บอกว่า โอ้ย
หนูเจอกุญแจแล้ว
กุญแจทำอะไรได้
เอาเอาไปเปิดไงเอาชุดเกราะคงกระพัน
โอ้ย เหนื่อย ยาอะไรอ่ะ
นี่แน่
ยาที่มีเครื่องหมายคำถาม
กินไป
ฮะ
หนูไปเอากุญแจอยู่แม่ก็กินไปสิ
กินอะไรอ่ะ
กินได้ทุกยา
ตก โอ้
ยาน้ำเหนียว
โดดแล้วก็ตก ตก เขาได้ชีสลงมาแล้ว ไปไหนก็
เดี๋ยวมาแล้วมีใครอยากให้ช่วย มาพ่อหนูมีเกาะแล้ว
ตัวอะไรไล่วิ่งพ่อเนี่ย
ก็หนูไงหนูมีเกาะชุดเกาะแล้วเอาไหม
เอาตกใจนึกว่ามันจะมาฆ่าพ่อ
เอาไหมหนูให้หนูให้เอาไหม
ไม่เอาเอาไปทำอะไร
เอาใช้ได้แมวไม่กล้าตี
แม่โดนแม่โดนแมวจับ
เอาไหม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอาไหม
มาช่วยแม่ก่อน ไม่ต้องเดี๋ยวให้ แม่โดนแมวจับอยู่
อ้าว ใช้ก่อน
แม่โดนจับอยู่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ออกได้ละ
อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวกำลังลงชั้นล่างแป๊บนึงตกบันได
แมวอยู่ไหน
โดนแมวจับอีกรอบ
มันเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป กำลังไปปลุกสไปไปด้วยปลุกสไป สไปตามมาสิ
ตอนนี้ไม่เหลือเลือดแล้วไม่น่าดิ้นหลุดละ
ตามมา
เมื่อกี้ดิ้นหลุดไปละ
อุ๊ย กำลังไปกำลังไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชั้นบนเนี่ย
ใช่ใช่โดดขึ้นมา เอาไอ้เขียวมา
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค ปึ๊บ กินกัน โอ้ย เออ นั่นแหละ ตีมันที รำคาญ ตีมันอีกที ตีโดนแม่
ตีได้ครั้งเดียว ตีโดนแมวดิ
ยังดี ตีโดนแมว
เต็งหนึ่งเอาไม่โดน
เอา
แมวหนีใช่ไหมหนีใช่ไหม
เดี๋ยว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 แม่ใช้ค้อน
นี่ ทุบไปเลย
เออ ขอ
นี่แน่ซ้ำอีกรอบ
ขอ เดี๋ยวกินแป๊บ
โดนโดนแมวโดนแมว
โดนแมว
อ้าวแล้วใครเอาชุดกัน ชุดกันชุดกันก็ ก็อยู่ไหน ก็หายไปไหนแม่
ไม่รู้ไม่รู้ แต่หนีแมวไปก่อนนะ
ว้ายแมว
เดี๋ยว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 มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เฮ้ยชุดเกาะหาย ขอเค้กหน่อยขออาหารหน่อย
นี้อาหารอยู่ข้างบน โดดขึ้นไปแม่ทุบมันละ
จ้ะ บวกบวกว้าวแมว
มายังมายัง
แม
หนีได้ยัง
ว ยังแมวอยู่กินอะไรไม่ได้ ล่อแมวหน่อยล่อแมวให้หน่อย
อยู่ไหนล่ะแมวอ่ะ
น่า เลือดไม่เต็มหลอด โอ้ยเสร็จ
ได้ยังได้ยัง
ยังยัง
ได้ยัง
ไปตรงอื่นไปตรงอื่น
ล่อมันอยู่ มันไม่ยอม ไม่ยอมสนใจแม่ เก็บ
ไม่สนใจแม่ใช่ไหมเป้งหนึ่งเอ้าเอ้าหนูทุบมันแล้วนะทำไมมันทุบไม่ได้
ทำไมไม่เก็บ ได้ ไม่ล่ะ
จะรวดอยู่ไกลๆหน่อยสิ
โอ้ไม่ถึง ไม่ถึงมัน
เลือดไม่ถึงก็ต้องกินไปเรื่อยๆใช่ไหม
พ่อช่วยหนูด้วยโดนมัด เออไม่ทันหรอกไม่ทันไม่ต้องช่วย
อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนที่แม่มัดเนี่ย
โอ้ยไม่
ไม่ต้องช่วยไม่ทันหรอก
โดนกับดักอีก
ช่วย โอ้ย ไม่ทันเหรอไปแล้วเหรอ ไปแล้วแม่เนี่ยไปแล้ว แม่ไปแล้ว
เชื่อ
แม่ไปแล้ว
เชื่อเชื่อใจ เชื่อมากว่าแม่ไปแล้ว
อ่ะแล้วหนูอ่ะ
อยู่นี่อยู่แมวสีเขียวไม่ช่วย
อ่า
แล้วก็เจอแมวอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเจอชีสเจอชีสแต่ต้องกินข้าวกัน อืมเดี๋ยวครึ่งหลอดก็ดีเดี๋ยวครึ่งหลอดก็ดีครึ่งหลอดก็ดีครึ่งหลอดก็ดี ปลุกสไป เออนั่นแหละสไปเอาทอม เอาทอมเอาทอมเอาทอมสไปเอาทอม พ่ออยู่ไหน
พ่อก็อยู่เนี่ยแหละ
อยู่ข้างล่างไง
ระวังแมวอยู่ข้างล่าง
พ่อมันมีชีสอยู่ข้างบนพ่อโดดขึ้นไปเอาชีสอย่ายืนงงดิ
นี่หนูกินข้าวอยู่โอเค
คิดอยู่ไหนนี่เห็น
โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป
เออ
แมวมา
แล้วแมวไปตรงอื่นเดี๋ยวหนูไปเอาเอง
โดดยากมากเลยด่านนี้
ปราสาทปราสาท
นั่นไงไอ้สีเขียวได้ชีสละ
เดี๋ยวหนูไปเอาชีสข้างล่างที่แมวอยู่ เดี๋ยว เปิดออกกัน มีอะไรดีๆ
มันมีรูอยู่ข้างบนด้วยเหรอ
เก็บมา กิน
เอามาช่วยเขาดันชีสก็ได้
ย่ายเมียวมานี่มา
คุณไปช่วยเขาดันชีสจังอ่ะ
เดี๋ยวหนูเฝ้าให้เดี๋ยวหนูเฝ้าให้
ก็มันมีหมาอยู่อ่ะ
เอาก็ดันชีสไปแล้วเกี่ยวอะไรกับหมา
ดันไปสิ ไว้
หมามันจะจัดการเราไหม
ล่างหมดฤทธิ์ล่างจะหมดฤทธิ์
ไม่ไม่หมาไม่ค่ะ
ตาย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 
หมาไม่
นานมันจับเราไปไหนไม่รู้นะ
มันก็โยนอยู่ตรงนั้นแหละก็ลงมาดันชีสต่อได้
ไว้ล่างหมดฤทธิ์หนีสิ
ตายไหมอ่ะ
ไม่
หนีสิครับล่างหมดฤทธิ์ไปสไปเอาเอาไปเอาทอมไปเอาทอมไปเอาทอมสิ
จะ
ทอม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 
คอนกูจะไปเคาะ
ทอม
เอา
อะไรวะ
ทอมทอมทอมเอาทอมดิเอาทอม มันไม่เอาทอม
เอาดันชีสไปโอ้พ่อนี่ โอเค ชีสอยู่ข้างนอก
เป้ง
อยู่ไหนวะ
เป้ง อ้า ดำเลย เอาพ่อละพ่อรับระเบิดแมวทำไมหนูอุตส่าห์เอาไปให้แมวโทษ หนีก่อน
ดูโดนจับใครโดนจับพ่อโดน
ก็
พ่อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึงกำลังไป
จับ
อยู่ไหนเนี่ยอ่ะ เดินมาจรวดด้วยพร้อมเพียง เอ้า เดี๋ยว ไหนเนี่ย
อ่ะเขามาช่วยแล้วโดดหนีเร็วโดดหนีเร็ว เอ้ย
ว้าย
กินก่อนอันนี้กระโดด
เจอแมวพร้อมชีส
ชีสอยู่ข้างล่างคุณแมงโก้นี่เขาเอามา แต่รูมันอยู่ข้างบน
แล้วพ่อจะไปไหน
เป้งหนึ่งเต็มเต็มแมว
โอ้ยหาอะไรกินหรือยัง
พ่อหาของทุกแมว
แมวอยู่ไหน
แมวอยู่ในห้องเดิมนี่แหละ
อย่าบอกนะเลือดเหลือน้อยเออจริง
ใช่ หาอะไรกินก่อน
อ้าวสไป
สไปตื่นใครแกล้ง
ไม่รู้ทอมมีทอม
โดดไม่ขึ้นเขาได้ชีสแล้วเขาโดดไม่ขึ้นอ่ะ
เอา
น้องออนไม่กินอ่ะวิ่งเลยจานนมมา
ไม่ได้แมวตำอยู่จะกินยังไง
ก็กินอย่างนั้นแหละ พอแมวมาก็โดดหนี
มันก็ไม่ทันได้กินสิจ๊ะ
นั่นแหละได้นิดนึงก็โอ้ยชีสหล่นชีสหล่น
มันเรียก โอ้ย
พ่อพ่อโดดไปไม่เอาชีส
โอ้ยแมวว่ะ
อืมเลือดไม่เหลือแล้วจะเอาอะไรได้
ก็บอกให้กินไงเมื่อกี้มีจานนม
จะไปกินอะไรล่ะ
เออ
ราชาราชาราชา ราชาตื่นสิราชาตื่นแล้วเราหนีโอ้ยไม่ทัน หนีไม่ทัน
นี่ไงมีรูอยู่
โอ้ย
แมวมา
เดี๋ยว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  แมวมาแมว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย
คน
ไม่ช่วยเลย
โอ้ยไอคนนี้ เหนื่อยสุดแล้วซูเปอร์แมงโก้เนี่ย
อืม อืม
พ่อก็เดินงงอยู่นั่นแหละไม่หาอะไรกินสักที
อืม
แมวก็ไม่ได้ไล่ตัวเอง
ใครเอาชุดเกราะหนูไปงงอยู่ เย้แมงโก้ช่วยด้วย หาข้าวกินแป๊บ
ลงไปช่วยเขาดันชีสชีส ได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยมองไม่เห็น
ชิ้นสุดท้ายแล้ว พอแล้วเจ้าลูก
ดู
ก่อนเจาะหาข้าวกินแป๊บ อีกแล้ว
เออนี่โยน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 
ปิด ปิดจะปิด
โยนเก็บลูกกอล์ฟเก็บลูกกอล์ฟ
หนูอยากได้ข้าว
โอ้ยอยากกินอะไรมั่งอะหมดแรงแล้ว
เหมือนกัน ได้แต่คานเนี่ย เฮ้ยอย่าทำอย่า
กระโดดกระโดดกระโดดเนี่ยมันมีจานนมอยู่ข้างลูกกอล์ฟเนี่ยมาถึงยัง กระดึบมา
เฮ้ยใครโดนมัดแต่หนูขอไปกินข้าวก่อนไม่ไหวละ
พอโอเค โดดลงมาค่ะเอ้ยเลยเลยเอาจานนมคุณจานนมอยู่ตรงนั้นน่ะกินเลย
หาข้าวกินแป๊บนึงหิว
อยู่ข้างล่าง
หิวจัด
มันอยู่ข้างล่าง เห็น
หาข้าวกินห้องสไปซ์เนี่ย
มันไม่มีอาหารกินเลยเหรอเนี่ย
นั่นไงเมื่อกี้
เมื่อกี้อยู่ใกล้สไปซ์เกินแต่สไปซ์ตื่น
โอ้ยไม่ตื่นง่ายปะเนี่ย
โอ้โหแค่กระโดดเหยียบก็ตื่นแล้ว
อืม เอาไอเนี่ยเอาลูกกอล์ฟอะโยนมันจะเร็วกว่า
อืม ไว้สไปซ์ใครปลุกสไปซ์
เอาออนยังกินไม่เสร็จเหรอ
กินเสร็จแล้วแต่สไปซ์มันตื่น ว้าย
แล้วเอ่อคุณซูเปอร์แมงโก้นี่วุ่นวายอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
มันยังตื่นอยู่ สไปซ์นอนสิ
ช่วยเขาหน่อย
เก็บไปไปแล้วหนูกำลังไป เก็บลูกบอลมาแล้ว
ลูกบอลอยู่นี่ก็มีเยอะแยะ
อ้าวเหรออุตส่าห์เก็บ
แล้วพ่อจะไปไหนเนี่ย
อ่าชั้นนี้ชั้นนี้
โอ้ยก็มาช่วยเขาพังประตู เจาะรูหนีเนี่ย
อ้าวประตูไม่ใช่ชั้นนี้หรอใช่
ใช่พ่อไปไหนก็ไม่รู้
แล้วใครปลุกราชา
ก็ไปโดดลงบนเตียงเมื่อกี้ไง
โอ
เอาพ่อ้ไม่เข้ามาล่ะ
พ่อไปไหน
เข้ามาช่วยเขาดิ
ว้าย เป้งหนึ่ง
ก็มาเนี่ยผ่านราชามาแล้วเนี่ย
เออเก็บลูกกอล์ฟมาโยน
เป้งหนึ่งอีทอม
เก็บลูกกอล์ฟมาโยนเก็บลูกกอล์ฟดิเก็บเออ
โอ้ ย ล่วงเกือบโดนสไปค์
เฮ้ย ตกไปไหนเนี่ย
โอ้ย
เก็บก๊อปมาเก็บก๊อปมา
ตกไปชั้นล่าง
เอ้ยหนูเจอระเบิดเอาไหม
แล้วมันจะขึ้นได้
ก็ก็ขึ้นเหมือนเดิมนั่นแหละ
ระเบิดระเบิด เนอะพกระเบิดมาเดี๋ยวพกระเบิดมา
อ่ะ
เอาไหมเอาไหม ใครเอาระเบิด ยกมือขึ้น พ่อบาดเจ็บอยู่หนูรู้
ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนั่นแหละ นี่ไงซูเปอร์แมงโก้เอาระเบิดมาแล้ว
แล้วก็มาแล้ว
แล้วก็โดดขึ้น
เป้งหนึ่งอ้าวใครเปิดรูทิ้งไว้บึ้มล่างจ้ะ บอกเลย ปิดตู้
พ่อต้องบึ้มจะบึ้มข้างล่างเหรอ
เอออุ้ย
งั้นพ่อต้องขึ้นใช่ไหม
ขึ้นสิ
ขึ้นไม่ได้
หาของปลาต่อเอ้ยบอลบอล
ลูกกอล์ฟเนี่ย
ไม่ถึงว้าย แล้วใครปลาขึ้นมาข้างบน
เอสีเขียว
แล้วใครปลุก
ก็ตีกันอยู่ข้างๆราชาจะไม่ตื่นได้ยังไง
โอเคได้แล้ว
อ๋อนี่เก็บลูกกอล์ฟ
เอา
โยนให้มันถึงหน่อย
เขียวบัง
โยนอ่ะพอโยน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 
เอ้า
โยนแล้วเก็บโยน
แมว
โยนใส่แมวไปด้วย
แมวมาแมวมาแมวมา
เห็นไหมลูกกอล์ฟเพียบเลย
โอ้ยเสียของ
ไม่เสียหรอกเอาพ่อเก็บ
ไปซ้ำซ้อนแมว
เออนั่นแหละ โยนไปงั้นแหละโยนจะได้แล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง โยน
โอ้ย
น้องออนโยนอีกนิดนึง ลูกกอล์ฟเยอะ โยนเลย โยนใส่มงใส่แมวโยนไปเหอะ
ว่า
เดี๋ยวหนูจะใส่แมวให้
<laughs> เออ
บริกัดเปือนผีไม่จำกัดเอา
เออโยน
รักษาใครเนี่ยเมื่อกี้
โยน โยนยายออน
โอ้ยหมุนติ้วอยู่
โอนติ้วก็ หันหัน
หมุนติ้วยนไม่ได้
มัดตัวอีกแล
โยนโยน โยนโยนโยนอีก
้ว
โยนอีก
พลิง
โยนเร็วเร็วเข้า
นี่ไง โอ้ยเข้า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 
เข้า เข้า เออ
เย้ เสียเวลาไปเยอะมากกับคลิปนี้
เออ แม่ได้น้อยสุดเลย
ก็ตายคนแรก
สบายใจ
พ่อได้เท่าไหร่
อ้าวทำไมพ่อได้เยอะสุดเอ้ยไม่ใช่สิ
เนี่ย
แม่น้อยสุดหนูปานกลางพ่อรอง
เออ ซูเปอร์แมงโก้น่าจะได้เยอะสุดวุ่นวายอยู่คนเดียว
ใช่
ของพ่อไหนอะ
พ่อก็พ่อก็ดูชื่อพ่อสิ
ตัวบีนั่นเหรอ
อืม
ก็ดูชื่อพ่อสิ
นั่นแหละ
ตัวบีใช่ไหมได้สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดไม่ใช่
เย้ เออ
อืม อืม
กดยืนยันใช่ไหม
อ่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนบ๊ายบายพ่อยังอยู่ใน